ตอนไป test drive ที่ศูนย์ Honda ก็ไอตัวเบาะเนี่ยมันเขก เดี๋ยวทำให้ดู เห็นไหมมันเป็นสปอร์ตเวลา เราขับขี่เงี้ย ไม่รู้คนอื่นอาจจะถนัดนะแต่สำหรับเราแล้วมันเขกหัว นั่ง มันไม่ถนัดอะหลังเอียงมาอย่างนี้แล้วหัวมาโดนเขกอยู่เนี่ยมันหลังไม่พิงนะ ตอนแรกไปขับหัดไอ้ test drive กลับมารอบแรกก็ ไม่ ก็เลยคิดว่าตรงเนี้ยมีอย่างเดียวเองที่ไม่ถูกใจแล้วก็ว่าจะไม่ซื้อละ แต่ว่าลองคิดหาเหตุผลอยู่หลายวันเหมือนกันก็เลย พอจะนึกออกแล้วก็น่าจะเป็นไปได้นะถ้าเรากลับด้านเนี่ยก็เลย ย้อนกลับไปขอเขา test drive อีกทีนึงแล้วก็ลองขอเขาสลับ เนี่ย สลับที่ พนักพิงหัวเนี่ยกลับด้านมาเป็นอย่างเงี้ย ก็นั่งได้พอดี ก็เลยซื้อเลยไม่ลังเล เนี่ยก็เป็นนั้นเนี่ย เห็นไหมมันจะพิงพอดี ต่างอะตอนที่เราไม่ได้กลับด้านอะมันจะ เขกหัว หลายคนอาจคิดไม่ออกนะผมดูในหาวิธีเนี่ยใน Google ก็หาอยู่เกี่ยวกับ แนวที่รีวิว City ตัวเนี้ย ก็ไม่เจอครับไปเจอก็เจอแต่พวกรีวิวว่ารุ่นนู้นรุ่นนี้เกียร์ CVT 1.5 หรืออะไรพวกเนี้ยคือรายละเอียดแรงม้าแรงบิดอะไรพวกเนี้ย แต่สุดท้ายคนรีวิวเองเขาก็ยังบอกเลยว่าเสียอย่างเดียวที่ เบาะสปอร์ตเกินไป <laughs> แต่จริงๆแล้วเนี่ยง่ายๆนิดเดียวเองแค่กลับด้านก็ ใช้ได้แล้วเนี่ยเห็นไหม เวลาเราขับเนี่ยมันมาเขกหัวเงี้ย เนี่ยต่างกันเลย เห็นไหม